เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ข้าพเจ้า นางสาววิชุดาทิพย์เสถียร ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอ พัฒนราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขตหนึ่งขอนำเสนอ ข้อมูลการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาววิชุดาทิพย์เสถียร สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดเมื่อวันที่ สาม เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภูมิลำเนา ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโซกม่วง จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ จังหวัดสุโขทัย จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สาม เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนอนุบาลบ้านหมอ พัฒนราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขตหนึ่งการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง สอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ หน้าที่พลเมือง สังคมศึกษา ศิลปะ ชุมนุม English is Fun และกิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ตรวจรับพัสดุอาหารกลางวัน ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบกิจการร้านค้า ขายขนมโรงเรียน รับผิดชอบโครงการโรงอาหารอ่อนหวาน ผักผลไม้ปลอดภัย หน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งของโรงเรียน อนุบาลบ้านหมอ พัฒนราษฎร์ ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย และรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือ คือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพ โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และพัฒนาตนเอง ด้านการศึกษาด้วยตนเอง โดยมีการอบรม การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่อาศัยวิชาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ให้ทราบต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น รู้จักดูแลรักษาความสะอาด จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน พาวเวอร์พอยต์ คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ขอขอบพระคุณค่ะ